กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ ช่วงนี้นะคะอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรานะคะก็ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะจัดการค้นหาและก็เฟ้นหาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบค่ะ และก็ได้ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับ Library Award 2554 ใครจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง และรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คุณศักดิ์ที่นั่นที่แสนน่าสนใจ
TK Teen
เข้ามาดูเธอจะพบ
ทราบผลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงการดีๆ ที่มุ่งมั่นส่งเสริมให้สังคมรักการอ่านอย่างจริงจัง รวมทั้งกระตุ้นให้บรรณารักษ์ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในการสนับสนุน ปลูกฝัง ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของประชาชน กับโครงการอบรมและประกวดห้องสมุดมีชีวิต ครั้งที่ 3 TK Park Living Library Award
ความจริงแล้วเนี่ยรางวัลเนี่ยพวกท่านได้ไปทุกคนแล้วค่ะนะคะ ได้จากกระบวนการอบรม ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ประยุกต์ใช้และนำไปปฏิบัติได้ทันทีทันควันเลยด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
เราทำให้ห้องสมุดมีชีวิต ถ้าคิดให้ลึกนะคะ คนที่ทำให้ห้องสมุดมีชีวิตนั้นต้องมีความรู้เรื่องหนังสือถูกไหมครับ หนังสือคือตัวแทน นักปราชญ์ราชบัณฑิตพระอัจฉริยภาพ
หลังจากที่ผ่านการคัดเลือกจนเหลือห้องสมุดที่ผ่านเข้ารอบเพียง 10 แห่ง ห้องสมุดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษกับแนวคิดที่ว่าห้องสมุดประชาชนมีมากกว่ายืมคืน ซึ่งเน้นการส่งเสริมการอ่านแบบเชิงรุก เพื่อให้คนในหมู่บ้านมีโอกาสได้อ่านมากขึ้น โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์คุณหญิงแม้นมาศชวลิต นายกสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย มอบโล่รางวัล และร่วมแสดงความยินดี อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้TK Parkและเครือข่ายพันธมิตร ร่วมสร้างสรรค์
ขอแสดงความยินดีนะคะกับทุกห้องสมุดที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกห้องสมุดนะคะในการพัฒนาสิ่งดีๆ ให้กับเยาวชนไทยกันต่อไปค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ อุทยานการเรียนรู้TK Parkของเรา มีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากกันบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือจะคลิกเข้าไปได้นะคะที่ www.tkpark.or.th ค่ะและตอนนี้นะคะยังพอมีเวลานะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรายการ TK Teen ของเราทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะเราจะปิดรับสมัครกันในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ที่สำคัญค่ะน้องๆนะคะก็จะได้รับการฝึกฝนนะคะอบรมจากพี่ๆมืออาชีพทั้งนั้นเลยค่ะใครที่สนใจนะคะสมัครกันมาได้เลยที่ tkteen@tkpark.or.th หรือ www.facebook.com/tkteen ค่ะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้านะคะและอย่าลืมนะคะดูรายการของเราจบแล้วนะคะอย่าลืมค่ะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆนะคะเพื่อสังคมและก็เพื่อเยาวชนกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปิดเข้าไปผจญภัยด้วยกัน